ห้า สิ่งที่ไม่ควรทำสำหรับรถยนต์เกียร์ธรรมดา มีอะไรกันบ้าง มาดูกันเลยครับ สวัสดีครับ พบกับรายการช่างเคGURU และผมช่างเค จากนี้ไปทุกเรื่องราวของรถที่คุณอยากรู้ ผมจะทำให้คุณได้รู้ด้วยเทคนิคและวิธีง่ายๆครับ ห้า สิ่งที่ไม่ควรทำสำหรับรถยนต์เกียร์ธรรมดา หนึ่ง อย่าเหยียบคลัตช์ค้างเวลาติดไฟแดง การเหยียบคลัตช์พร้อมกับเข้าเกียร์ค้างไว้ จะทำให้ลูกปืนกดคลัตช์สึกหรอเร็ว และมีอายุการใช้งานที่สั้นลง ดังนั้นเพื่อเป็นการถนอมเกียร์ เวลารถติดไฟแดง จึงควรใส่เกียร์ว่างและปล่อยคลัตช์ทุกครั้งเมื่อรถหยุดนิ่งครับ สอง อย่าออกตัวเลี้ยงคลัตช์ความหมายของการเลี้ยงคลัตช์คือการค่อยๆ ปล่อยคลัตช์เพื่อไม่ให้รถกระชาก ค่อยๆ ออกตัวอย่างนุ่มนวล แต่การเลี้ยงคลัตช์นานไป จะส่งผลทำให้ผ้าคลัตช์สึกหรอเร็วขึ้น และมีอายุการใช้งานสั้นลง ถ้าทำบ่อยๆ คลัตช์อาจเกิดการไหม้ได้เช่นกัน สาม อย่าเหยียบคลัตช์ก่อนเหยียบเบรก เมื่อต้องลดความเร็วก่อนที่รถจะหยุดนิ่ง อย่าเหยียบคลัตช์ก่อนเหยียบเบรก ให้ทำการเหยียบเบรกก่อนเหยียบคลัตช์ เนื่องจากแรงจากเครื่องยนต์จะช่วยเสริมการทำงานของระบบเบรก ระยะการเบรกจึงสั้นลง ทั้งยังไม่สิ้นเปลืองเชื้อเพลิง ช่วยทำให้ประหยัดน้ำมันเพิ่มมากขึ้นครับ สี่ อย่าเข้าเกียร์ต่ำที่ความเร็วสูง เพราะจะทำให้เครื่องยนต์ทำงานหนักขึ้น รถจะมีอาการหัวทิ่ม อาจจะโดนชนท้ายได้ และกินน้ำมันมากขึ้น รอบอาจพุ่งสูงจนถึงระดับ redline ซึ่งเป็นระดับที่อาจส่งผลอันตรายกับเครื่องยนต์ครับ ดังนั้นควรใช้กับตำแหน่งเกียร์ให้เหมาะสมกับความเร็ว เป็นการถนอมเกียร์ได้อีกทางนึงครับ ห้า อย่าเข้าเกียร์สูงที่ความเร็วต่ำ การใช้เกียร์สูงที่ความเร็วต่ำเป็นหนึ่งในพฤติกรรมที่ทำร้ายเครื่องยนต์ได้เช่นกัน แถมยังทำให้สิ้นเปลืองน้ำมันเพิ่มมากขึ้น และยังเร่งไม่ไปอีก ทางที่ดีใช้เกียร์ให้เหมาะสมกับความเร็วจะดีที่สุดครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับสาระความรู้ที่ช่างเคนำมาฝากสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเราได้ในทุกช่องทาง นึกถึง โตโยต้านึกถึง K.Motors สวัสดีครับ